รายละเอียดและเทคนิคเบื้องต้นที่ต้องรู้ก่อนลุยในโหมด Go Battle League จะมีอะไรบ้าง สามารถรับชมได้หลัง intro นะครับ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดและเทคนิคเบื้องต้นที่ต้องรู้ก่อนที่จะลุยในโหมด Go Battle League นะครับ ซึ่งเป็นเหมือน guideline ให้กับเพื่อนๆเทรนเนอร์มือใหม่ ที่ต้องการที่จะอยากพัฒนาฝีมือในการไต่อันดับขึ้นไปให้สูงกว่าเดิมนะครับและต้องขอบอกตามตรงว่าส่วนตัวแล้วผมนั้นก็ไม่ได้เป็นคนที่ PVP ได้เก่งนะครับ อยากให้ทุกคนคิดว่าผมเป็นเหมือนเทรนเนอร์ที่เจอกันได้บ่อยๆตามข้างทาง ให้อารมณ์เหมือนกับเพื่อนแนะนำให้กับเพื่อนละกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูรายละเอียดและเทคนิคเบื้องต้นในการลุย Go Battle League กันดีกว่านะครับข้อแรก สิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับเทรนเนอร์ที่ชื่นชอบการ PVP นั่นก็คือต้องจดจำคุณสมบัติของธาตุโปเกมอนให้แม่นครับ ว่าธาตุไหนชนะธาตุอะไรบ้าง และแพ้ธาตุอะไรบ้าง ขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น โปเกมอนธาตุน้ำก็จะชนะโปเกมอนธาตุไฟ ธาตุดิน และก็ธาตุหิน แต่ก็จะไปแพ้โปเกมอนธาตุไฟฟ้า แล้วก็ธาตุพืชครับซึ่งในโลกของโปเกมอนนั้นมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 18 ธาตุ และถ้าหากเพื่อนๆสามารถจำคุณสมบัติของธาตุทั้งหมดได้ดีแล้ว จะทำให้เพื่อนๆสามารถวางแผนในการเลือกทีม รวมไปถึงสามารถหลีกเลี่ยงในการปะทะกับโปเกมอนที่เราแพ้ทางได้ครับ ข้อที่ 2 การเลือกท่าโจมตีที่เหมาะสม สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเอาโปเกมอนของเราไปลุยใน Go Battle League การเปิดท่าชาร์จที่ 2 ค่อนข้างที่จำเป็นเลยครับ เพราะว่าท่าชาร์จที่ 2 นั้นจะทำให้เพื่อนๆมีทางเลือกในการโจมตี หรือบางทีอาจทำให้เราสามารถพลิกเกมจากที่ว่ากำลังจะแพ้มาเป็นชนะได้เลยครับ โดยวิธีการเปิดท่าชาร์จที่ 2 นั้น ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ตัวโปเกมอน แล้วเลื่อนลงมาจะเจอกับปุ่มท่าโจมตีใหม่ให้เราแตะไปที่ปุ่มนั้นแล้วกดปุ่มคำว่าใช่เพื่อเป็นการยืนยันครับ โดยเราจะต้องเสีย candy กับ Stardust จำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นเงื่อนไขในการเปิดท่าชาร์จที่ 2 ด้วยครับ โดยถ้าหากเพื่อนๆยังไม่พอใจท่าโจมตี ไม่ว่าจะเป็นท่าเร็วหรือว่าท่าชาร์จ ในตัวเกมก็จะมีไอเทมไว้สำหรับให้เราเปลี่ยนท่าได้ครับ แต่ถ้าหากใครยังคิดไม่ออกว่าจะเลือกท่าไหนให้กับโปเกมอนของเราดีผมก็มีเว็บไซต์หนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ คือเว็บ PVPoke โดยแตะเข้าไปที่ปุ่มคำว่า Ranking จากนั้นให้เลือกลีกที่เราต้องการจะเล่นแล้วพิมพ์ชื่อโปเกมอนเป็นภาษาอังกฤษของเราเข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วล่ะครับว่าโปเกมอนของเรานั้นควรจะใช้ท่าแบบไหน ซึ่งก็เป็นเพียง guideline เท่านั้นนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะเจอท่าโจมตีที่สามารถใช้ได้ถนัดนอกเหนือจากสิ่งที่เว็บนี้บอกเหมือนกันครับและนอกจากนั้นเว็บนี้ยังมีอะไรให้เพื่อนๆได้เล่นอีกมากมาย เช่น การจำลองวิธีการจัดทีม หรือสามารถจำลองการ PVP ได้ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆลองไปศึกษาแล้วก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ ข้อที่ 3 การเช็คค่า IV ของโปเกมอนก่อนที่เราจะเอาไปปั้นสำหรับในโหมด Go Battle League ไม่ว่าจะเป็น Great League Ultra League หรือว่า Master League ต่างใช้ค่า IV ที่ดีที่สุดไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะครับว่าโปเกมอนของเราจะเอาไปลงในลีกไหน ยกตัวอย่างเช่นทิวทาริสตัวนี้ผมจะเอาไปลุยใน Great League ซึ่งค่า IV ของทิวทาริสตัวนี้ผมอ่านได้คือมีพลังโจมตีอยู่ 1 แต้ม พลังป้องกันอยู่ 11 แต้ม และมีค่า HP อยู่ 15 แต้ม จากนั้นผมก็จะเอาเข้าไปคำนวณในเว็บ Stadium Gaming โดยการพิมพ์ชื่อโปเกมอนของเราเป็นภาษาอังกฤษเข้าไป จากนั้นให้กรอกค่า IV ที่เราอ่านได้ของผมก็จะเป็น 1 11 แล้วก็ 15 จากนั้นให้เรากดคำนวณ แล้วลองเลื่อนมาดูด้านล่าง ให้ดูตรงแถบสีแดง มุมหน้าจอด้านขวาสุดนะครับ ทิวทาริสของผมจะมีเลเวลอยู่ที่ 29 พลังโจมตีอยู่ที่ 102.15 พลังป้องกันอยู่ที่ 152.51 และมีค่า HP อยู่ที่ 141 ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 4 ของค่า status โดยรวมทั้งหมดครับ ส่วนอันดับที่ 1 ของทิวทาริสนั้นจะมีค่า IV อยู่ที่ 0 14 15 จะได้ทิวทาริสที่เลเวล 29 มีพลังโจมตีอยู่ที่ 101.44 พลังป้องกันอยู่ที่ 154.67 และค่า HP อยู่ที่ 141 ครับ ซึ่งถ้าหากถามผมต่อไปว่าค่า IV ที่ดีที่สุดของโปเกมอนตัวนี้ทำไมต้องเป็น 0 14 15 จะเป็นค่า 15 15 15 ไม่ได้หรอ คำตอบก็คือ ค่าพลังโจมตีมีผลอย่างมากกับเลเวลของโปเกมอนด้วยครับ ถ้าหากโปเกมอนของเรามีค่า IV ของพลังโจมตีที่สูง เวลาเราอัพโปเกมอนขึ้นมาให้ได้ CP ใกล้เคียง 1,500 จะได้โปเกมอนที่มีเลเวลน้อย ทำให้ได้ค่า status โดยรวมที่ต่ำลงไปด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ ทีนี้ผมลองเอาค่า 15 15 15 มาคีย์ดูนะครับ โดยทิวทาริสที่มี IV 15 15 15 จะมีเลเวลอยู่ที่ 26 มีค่า HP อยู่ที่ 133 มีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 7.13 และมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 106.26 เรียกได้ว่าค่า HP กับค่าพลังป้องกันหายไปเยอะเลยครับ ซึ่งจะมีผลมากๆในโหมด Great League ที่นิยมความถึกและทนของโปเกมอนมากกว่าพลังโจมตีครับ แต่ทว่าในกรณีถ้าหากโปเกมอนตัวเดียวกันบังเอิญมาเจอกันแล้วใช้ท่าเหมือนกันอีกจะวัดยังไงว่าโปเกมอนตัวไหนจะปล่อยท่าชาร์จได้ก่อน คำตอบก็คือโปเกมอนที่มีค่าพลังโจมตีที่มากกว่าจะได้ปล่อยท่าชาร์จก่อน ซึ่งเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วผมก็จะบอกกับเพื่อนๆว่าอย่าไปซีเรียสกับค่า IV ให้มากครับ ถ้าเรามัวมองแต่หาโปเกมอนที่มีค่า IV ที่เหมาะสมก็ไม่ทันที่จะได้เอามาเล่นกันพอดีครับ ผมอยากให้เพื่อนๆให้ความสำคัญกับเรื่องคุณสมบัติของธาตุโปเกมอนดีกว่าครับ ข้อที่ 4 วิธีการจัดทีม ในการจัดทีมสำหรับลุยในโหมด Go Battle League นั้นจริงๆแล้วมีหลากหลายรูปแบบเหมือนกันครับ แต่ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง 2 รูปแบบ ซึ่งทั้ง 2 รูปแบบนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมในการจัดสำหรับลุยใน Go Battle League เลยครับ โดยรูปแบบที่ 1 ตัวแรกที่เขาเรียกกันว่า Leader จะต้องเป็นตัวที่เก่ง แข็งแกร่ง ตีแรงแล้วก็แพ้ทางธาตุน้อย เพื่อกดดันให้เทรนเนอร์ฝ่ายตรงข้ามสลับตัวหนีครับ ซึ่งในเกม Pokemon Go นั้น การที่เปิดมาแล้วโปเกมอนของเราแพ้ทางคู่ต่อสู้ทำให้ในเกมนั้นมีโอกาสที่จะแพ้ประมาณ 40% โดยที่ยังไม่ได้เริ่มเลยครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งโปเกมอนตัวแรกค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยครับโดยการจัดทีมนี้ผมจะเลือกชาเลมเป็นโปเกมอนตัวแรก โดยชาเลมนั้นเป็นธาตุพลังจิตและต่อสู้ ทำให้แพ้ธาตุผี ธาตุแฟรี่ แล้วก็ธาตุบินครับ จึงทำให้ตำแหน่งที่ 2 ผมเลือกเป็นยามิรามิที่เป็นธาตุความมืดและผี เพื่อเอามาปิดจุดอ่อนที่แพ้ธาตุผีของชาเลมครับนอกจากที่จะชนะทางธาตุแล้ว ยามิรามิยังเป็นโปเกมอนที่มีค่า status ที่ดี และมีท่าชาร์จที่ปล่อยออกมาได้ไวอีกด้วยครับ ส่วนโปเกมอนตัวสุดท้ายจะต้องเป็นตัวที่เอามาเพื่อปิดจุดอ่อนของธาตุแฟรี่กับธาตุบิน และต้องเป็นโปเกมอนที่สามารถทำ damage ได้ดี แถมยังอึดจนสามารถยืนระยะในช่วงท้ายเกมได้ครับ โดยตำแหน่งนี้ผมเลือกให้เป็นโทริเดฟครับมาดูการจัดทีมในรูปแบบที่ 2 โดยในรูปแบบนี้จะนำโปเกมอนในธาตุที่ไม่ได้ชนะทางธาตุใดเป็นพิเศษ แต่มีธาตุโจมตีที่ครอบคลุม สามารถสร้างความเสียหายกับโปเกมอนได้หลายๆชนิด และต้องสอดคล้องกับโปเกมอนในทีมของเราด้วย โดยในภาษาอังกฤษจะเรียกโปเกมอนเหล่านี้ว่า Safe Switch ซึ่งในตำแหน่งนี้กอนเบะจะมาแทนยามิรามิครับ โดยทั้งสองรูปแบบนี้เป็นเพียงรูปแบบส่วนหนึ่งจากในเกมนะครับ ยังมีวิธีการจัดทีมอีกหลากหลายรูปแบบที่ผมไม่ได้กล่าวถึง และอยากให้เพื่อนๆลองต่อยอดจากรูปแบบทั้งสองนี้ หรือไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ซึ่งการแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ แม้ว่าเราจะจัดทีมได้ดียังไงก็ไม่มีทางที่จะไม่มีจุดอ่อนครับ ทางที่ดีควรเซตทีมไว้หลายๆทีม เพื่อที่จะไม่ให้ระบบจดจำทีมของเราได้นะครับ และข้อสุดท้ายคือการนับ timing และการคาดคะเนครับ ยกตัวอย่างจังหวะนี้ผมส่งแม็กเกียวกาล่าลงไป อีกฝั่งสลับเอานิวโรโทโนะออกมาสู้ คราวนี้ผมจะดูก่อนนะครับว่าท่าเร็วที่ฝั่งตรงข้ามใช้คือท่าอะไร ซึ่งดูจากท่าที่เขาปล่อยออกมาแล้ว น่าจะเป็นท่า Mud Shot ครับ โดยท่า Mud Shot จะต้องโจมตีประมาณ 4 ครั้ง เพื่อที่นิวโรโทโนะจะสามารถปล่อยท่า Weather Ball ที่เป็นธาตุน้ำออกมา ซึ่งจังหวะนี้เมื่อผมนับได้ 4 ครั้งแล้วผมจะทำการสลับเอาคิงเกอร์ออกมาเพื่อรับ damage แทนนะครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้เสียเลือดน้อยแล้วยังเป็นการ save โล่อีกไปในตัวด้วยครับ ส่วนจังหวะที่ 2 คือการถ่วงเวลาเพื่อที่จะทำให้ทีมของเราพร้อมที่จะสลับต่อเนื่อง เพื่อลดความเสี่ยงในการเจอเคาน์เตอร์ด้วยตัวที่เราแพ้ทาง ซึ่งเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเมื่อเราทำการสลับตัวจะมีระยะเวลาประมาณหนึ่งที่ทำให้เราสลับตัวต่อเนื่องไม่ได้และถ้าหากจังหวะนี้เพื่อนๆรีบส่งโปเกมอนของเราออกไป และถ้ามันจะเลวร้ายกว่านั้นก็คือถ้าหากฝั่งตรงข้ามสลับตัวที่เราแพ้ทางออกมาสู้ เราจะเสียเปรียบมากๆครับ เพราะว่าติดระยะเวลาตรงนี้ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆสามารถถ่วงเวลารอให้เวลาเดินไปจนใกล้หมด แล้วค่อยส่งโปเกมอนออกไปจะทำให้เวลาการสลับตัวของโปเกมอนเราถูกใช้ไปด้วยครับทีนี้ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามส่งโปเกมอนที่เราแพ้ทางออกมา เราก็สามารถสลับเอาอีกตัวมาสู้ได้ครับ โดยเทคนิคเหล่านี้จำเป็นต้องอาศัยการจำและประสบการณ์ในการลงเล่นพอสมควรเลยครับ อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปฝึกฝนให้ชำนาญ รับรองว่าจะสามารถ PVP ได้เก่งแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และถ้าหากผมผิดพลาดหรือตกหล่นข้อไหนไปก็ขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ